เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel Crazy Turtle ก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมานานเพราะว่าไปโรงพยาบาลนอนเฝ้าพี่ พี่สาว ที่เป็นโรคสักอย่าง นอนบนเตียง ขอโทษนะฮะพี่ อ่า นอนที่โรงพยาบาล ผมก็ต้องไปนอนเฝ้า กับหมามิ เย่แบบนี้แหละ แล้วก็ระหว่างนั้นก็ no Wi-Fi นะ ซึ่งพี่ผมก็มีเน็ต แต่ผมก็ไม่ใช้ เพราะว่าขี้เกียจ ก็ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทยอยทำคลิปใหม่นะ อ่า อยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมาได้เลย เดี๋ยวผมก็จะลองเล่นให้ดู โทษนะที่เงียบเหงา ก็ไม่มีอะไรมากอะ ก็กดไลค์ กดแชร์ และซับสไครบ์